คณะสงฆ์วัดยานนาวาร่วมเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาคณะสงฆ์วัดยานนาวาร่วมเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอันสืบเนื่องจากคราวประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มหาเถรสมาคมมีมติเห็นชอบจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีเจ้าคณะใหญ่แต่ละหนเป็นประธานดำเนินการจัดงานนั้น ทั้งนี้คณะสงฆ์วัดยานนาวาโดยพระราชพรหมาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวาพระเถระผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวาได้นำคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจัดขึ้นณพระอุโบสถวัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานคร